สวัสดีคุณสิงห์แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี เก้าสิบ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหา Happy Birthday นะคุณสิงห์ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ประสบแต่ความสมปรารถนาก็แล้วกัน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะ แม่มดจะเป็นคนที่ชอบคำนี้สมปรารถนานะคะ ก็ขอให้เป็นไปตามนั้นเนาะเอาล่ะ เราจะมาเปิดพลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหานะว่าคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะ ใน อี พี นี้นะคะ ของชาวลัคนาราศีสิงห์ใบแรกจะเป็นตัวแทนของคุณนะ แม่มดหายไปสองเดือนแล้วก็ไปสั่งสมพลังงานมาเพื่อที่จะทำให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แล้วแม่ก็จะมีช่องทาง TikTok นะ คุณสิงห์ไปติดตามแม่มดไว้ก่อน เพราะว่าใน TikTok เนี่ยจะเป็น feel แบบเหมือนปรึกษาส่วนตัวเลย คือจะ dark กว่าโหดกว่า เวลาที่มาปรึกษากับแม่มดเป็นการส่วนตัวเนี่ย ก็คือมันจะไม่ต้องเล่าอะไรเลย แม่จะบอกพลังงานทั้งหมด ซึ่งมันตรงตรงชนิดที่ว่า ได้รู้มากกว่าที่อยากจะมารู้นะคะ มันก็เลยทำให้มีความโหดอยู่ในการสนทนานะ เพราะนั้นก็ TikTok ก็อาจจะทำประมาณนั้นแหละนะคะ ให้ตรงมากขึ้น กระชับมากขึ้นนะคะ ใบแรกเป็นตัวแทนของคุณสิงห์นะ The Fool คุณสิงห์ที่โสดได้ The Fool เป็นตัวแทนของคุณนะ เกิดอะไรขึ้น โอ้โอเก้าไม้เท้า วิพลังงานดูโสดมากอะแสดงว่าเจ็บมาเยอะ ห้าเหรียญเข้าไปอีก ว้าว ถ้าสามใบนี้เนี่ยนะ แสดงว่าก่อนหน้านี้คุณสิงห์มีปัญหาแหละ มีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ ไม่ว่าปัญหานั้นจะเกิดขึ้นจากตัวเรา หรือคนที่คุณสิงห์ดิวอยู่ ใครก็ได้อะนะ เออ อ่ะ ไปต่อ The Star เอาห่างกันแล้วดีนะจ๊ะ ห่างกันแล้วดูแบบ เหมือนกับว่าตอนที่มีรู้สึกว่าแย่มากอะสิบดาบ ขอขยายพลังงานนะคะ ดูเหมือนแผลยังสดๆอยู่เลยอะหนึ่งไม้เท้า อีกใบหนึ่ง Queen of Wands คุณสิงห์อาจจะได้เจอใครเป็นคนจากงานหรือการเรียนนำพามา แล้วมันไปต่อไม่ได้ในความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะอาจจะมีใครบางคนมีเจ้าของอยู่แล้ว Strength แล้วก็อาจจะเป็นคุณสิงห์นั่นแหละที่ไปดีลกับใครบางคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือไปรู้ไปเห็นว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เลยทำให้ไม่อยากไปต่ออืม หกไม้เท้า อีกใบหนึ่ง Knight of Pentacles เจอกันในงานหรือการเรียนพูดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ มันเหมือนกับ เคมีได้อะไรได้แต่ สถานะไม่ได้ นะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดและดูเหมือนกับ จะโสดรับกับ birthday เลยด้วยนะคะ คุณสิงห์ต้องไปจุกใต้ตำตออะไรมาน่ะนะ ทีนี้ว่าอย่าง อี พี เนี้ยแม่มดใช้ไพ่ตัดไพ่ไปสองสำรับนะคะ เนื่องจากว่า แม่ ต่อให้ใช้สองสำรับหรือสำรับเดียวหรือสามสำรับพลังงานออกมาเหมือนกัน แม่ก็เลยคิดว่าแม่อยากทำให้คลิปมันสั้นขึ้นและกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็พลังงานเนี่ยมันมีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะไม่เว่นเวอร์นะ และจะบอกแต่ความจริงเท่านั้น เพราะนั้นเวลาที่สมมติว่าคุณสิงห์มาปรึกษาแม่มดเนี่ย ทำไมมันถึงไม่ต้องเล่าอะไรให้ฟัง เพราะพลังงานบอกแม่มดได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ เอาล่ะ คุณสิงห์ไปเจออะไรบางอย่างมาที่มันไม่ได้แล้วมันไม่ใช่นะคะ แม่มดจะถามพลังงานด้วย ขยายพลังงานนะคะ ถามจากครูบาอาจารย์ของแม่มดให้ว่า อืม คุณสิงห์ควรจะตัดสินใจยังไง โอ้ เขาเป็นพลังงานของอะไรที่ไม่ไม่ค่อยรับผิดชอบอะไรเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีความเป็นเด็ก แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองรักสนุกอะไรอย่างนี้นะ เลยทำให้คุณสิงห์เนี่ย ปวดหัวนะคะ เหนื่อย คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามมันต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้น นั้นคนนี้แม่มดก็ว่าไม่ใช่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ในบางคู่บางคนอาจจะยังคุยอยู่ อาจจะยังไม่แห้งไม่ขาด อาจจะยังต้องเจอกันอยู่ แต่ยังไงก็ตามแต่เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันไปด้วยกันได้ไม่ตลอดรอดฝั่ง แม่ต้องพูดอย่างนี้นะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดนะคะ รับ birthday ทีนี้เราจะมาเปิดพลังงานของชาวสิงห์ที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหานะ Happy Birthday นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เอ่อ แม้ว่าถ่ายไปสองเดือนก็ไปสั่งสมขุมพลังสำหรับการทำ TikTok นะจ๊ะ เพื่อให้แม่นยำมากขึ้นนะ แล้วใน TikTok เนี่ยจะกระชับมาก เนื่องจากว่า คลิปสั้นนะคะ แล้วพลังงานต้องตรงต้องโป๊ะ โบ๊ะบะนะจ๊ะ เอาล่ะ ขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีคนคุย ว้าว Tower Tower พลังงานของคนโสดคุณได้ The Fool พลังงานของคนไม่โสดคุณได้ Tower เห็นไหม พลังงานมันจะลิงก์กันดูไม่ค่อยมีอนาคตเท่าไหร่ สิบไม้เท้า ได้ Tower ได้สิบไม้เท้า ได้ The Lovers นี่ไง เป็นคนที่เจอจากการเรียนหรืองาน แล้วก็เป็นรักซ้อนปิดบังซ่อนเร้น มีใครบางคนมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ Devil โอ้ยพลังงานขนลุกขนพองมากนะ The Lovers กับ Devil เนี่ย ถ้าจะไม่ต้องเปิดไพ่ต่อเลยนะ มันเลยทำให้แม่มดไม่ค่อยเป็นพลังงานที่ไม่ไม่น่าสนใจละ เพราะว่ามันมาทรงนี้แน่ นี่ไง ต้องตัดสินใจเห็นไหมสองดาว จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ถ้าเราไม่เป็น Devil ซะเอง เราก็ดีลกับ Devil นะคะ Justice พลังงานเหมือนกันนะ Justice กับ Devil พลังงานเขาจะเหมือนกันนะคะ ต้องมีการตัดสินใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ อืมอีกสักใบหนึ่งแล้วกัน นี่ไง สามถ้วยนะคะ รักสามเศร้าเราสามคนมือที่สามนะ อ่า เอาล่ะ คุณสิงห์ ถ้าคุณสิงห์ที่คนไหนที่ไม่ไม่เจอพลังงานแบบนี้ก็โชคดีรับวันเกิดไปนะคะ แต่ถ้าใครเจอก็อยากรู้พลังงานด้าน dark ใน dark น่ะ ก็ add ไลน์มาแล้วกันนะคะ หรือ inbox มาในเพจแม่มดซาร่าก็ได้นะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark จากรูปเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเล่าอะไรเลย เดี๋ยวแม่บอกเองทั้งหมดนะ คุณจะได้รู้มากกว่าที่คุณอยากรู้อะแม่พูดได้เลยพลังงานเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทแม่มดมากเลย แล้วก็ ส่วนใน TikTok เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่สาย dark hardcore มากขึ้นมูเตลูมากขึ้นนะคะ มีเรื่องราวของสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยนะ ถ้าว่าจังหวะมันมาก็มานะคะ เดี๋ยวแม่ต้องดูก่อนว่าแม่จะเอาอะไรมาหยิบยกมาพูดเพราะว่าแม่ไม่เคยเอาในด้าน dark อย่างนั้นมาพูด มันก็เลย เอ่อ ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นในทรงลักษณะแบบไหน แต่ว่าก็จะเป็นทรงลักษณะที่ปลดล็อกนั่นแหละนะคะ แล้วก็ทำให้เอ่อหลายๆคนที่ relationship มีปัญหาเนี่ย เจอทางออกนะครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว คุณเจอกันในงานหรือการเรียนนะ ดูดีเคมีได้แต่สถานะไม่ได้นะคะ เคมีได้สถานะไม่ได้ก็คือไม่ได้ โอเค นะ เพราะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ Happy Birthday นะจ๊ะ แล้วก็นับจากนี้ไปขอให้คุณได้เจอคนดีๆ คู่บุญคู่บารมีก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว ก็ขอให้ราบรื่นลงตัวนะคะ เฮงเฮงเฮงปังปังปังนะคะ ในปีเสือนี้ก็แล้วกันนะ บ๊ายบาย see you นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ see you ใน TikTok.